แรงแชทหลุดอีกรอบ เมียหลวงทักหาเพื่อน ปมนางเอกดังแย่งสามี จัดหนัก พร้อมประจานผัว กลายเป็นประเด็นร้อนแรงแซงโควิดไปแล้วค่ะสำหรับกรณีนางเอกดังฉกผัวชาวบ้าน ต่อจากนั้นก็มีคลิปหลุดออกมา ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างเมียหลวงกับสามี ที่เธอจับได้ว่าเขานอกใจ ทั้งๆที่เธอก็เพิ่งคลอดลูกมาได้ไม่นาน ล่าสุดมีแชทหลุดของเมียหลวงที่ได้ขอคำปรึกษากับเพื่อน ถึงกรณีปมดังกล่าวว่า กลับมาบ้านกับลูกหนีโควิดตั้งแต่ 9 เมษา พอวันที่ 10 เมษาเป็นวันเกิดลูก แต่มันไปดำน้ำ ส่วนเพื่อนก็ตอบกลับว่า เออ คือแบบมึงรู้เขามีลูกมีผัวแล้ว แต่มึงก็เดินหน้าต่องี้เหรอ หลังจากนั้นเมียหลวงก็เล่าต่อว่า หลังดำน้ำเสร็จก็พากันเข้าบ้าน นี่ก็งงเหมือนกัน เข้ามาในบ้าน แล้วก็โพสต์นู่นนี่นั่น ของต่างๆของเรากับลูกก็อยู่ครบ ส่วนผัวก็หลงมาก เอารถเราไปใช้ เอาไปหัวหิน ไปใต้ ไปนู่นนี่ตลอด แต่มันจะทำแบบนี้ง่ายๆไม่ได้ ตอนแรกก็จะไม่ทำข่าว แต่แม่งเพื่อนบอกมึงต้องประจานคนเร็วๆแบบนี้ ทางด้านเพื่อนก็ปลอบใจเธอว่า โถขวัญเอ้ยขวัญมานะน้อง คือถือว่ามีแต้มบุญสูงอยู่นะ หลุดจากคนแบบนี้ แต่ก็จริง พี่ว่าจบแบบเงียบๆมันง่ายไป ต้องประจานว่ะ เมียหลวงบอกต่อว่ามันก็ง่ายไปจริงๆ นึกอยากเลิกก็เลิก มึงไม่ให้ค่าลูกมึงเลย ส่วนเรื่องคดีความฟ้องร้องก็มีปรึกษาบ้างแล้ว แต่ฟ้องกันไปก็ได้เท่านี้ ต้องออกคนละครึ่งกันอยู่ดี สุดท้ายเธอยังย้ำอีกว่าฝ่ายสามีไม่เคยลงรูปลูกชายเลย ลงแต่รูปคู่กับผู้หญิงคนนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย